ใหม่ TOA AquaShield ฟิล์มสีชนิดเงา เงาแค่ไหน แตกต่างจากกึ่งเงาไหม วันนี้พาทุกคนไปทาแบบสดๆกันครับ
อย่าลืมทำความสะอาดพื้นผิวก่อนที่จะทาสี AquaShield ลงไปด้วยนะครับ ทารอบที่ 1 ทารอบที่ 2 ต้องการให้สีชัดเจน และมีความเงาที่แน่นขึ้น เนียบขึ้น สามารถทารอบที่ 3 ได้ตามนี้เลยครับ เสร็จแล้วครับ มาดูความแตกต่างของทั้ง 3 ชนิดกัน
เงาวับไปกับ TOA AquaShield ฟิล์มสีชนิดเงาที่มีกลิ่นอ่อนทาได้หลากหลายพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นเหล็กดำ เหล็กกัลวาไนซ์โลหะผิวมันวาว ไม้จริงไม้เทียม คอนกรีต PVC UPVC กระจกหรือผนังกระเบื้อง แถมยังทาง่าย เปิดกระป๋องแล้วทาได้เลย ไม่ต้องทารองพื้น ไม่ต้องผสมทินเนอร์ ไม่ต้องผสมน้ำ ใครที่กำลังหาสีที่ทาได้หลากหลายพื้นผิวนะครับ สามารถหาซื้อ TOA AquaShield ฟิล์มสีชนิดเงา ได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ